สวัสดีครับ สวัสดีแซมซายครับ สวัสดีมิตรรักหนังกลางแปลงทุกท่านครับ วันนี้ ผ่านมาเจอครับ หนังกลางแปลง กำลังลงอุปกรณ์ กำลังลงอุปกรณ์ครับ วันนี้มี สองหน่วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม อันนี้ของหน่วยอะไรครับเนี่ย
อ่า คุณพิกเจอร์ครับ
โชคสกุลพิกเจอร์ครับ วันนี้ลงงานอะไรครับพี่
งานศพครับ
งานศพใช่ไหมฉายวันนี้ใช่ไหม
ใช่พอดีครับ
อ๋อ
ศพเอ่อ คนในทีมงานนั่นแหละครับ
อืม
งาน คุณพิกเจอร์
นะฮะกำลังลงอุปกรณ์ของโชคสกุลพิกเจอร์ครับ
อยากต้องไหนจะโดนเข้ามา
ระบบเสียงคลาสซาว ไม่ใช่พี่ <laughs> คนละช่องครับ ช่องสวัสดีแซมซายครับพี่
อ๋อ
ครับผม ช่องนั้นช่องใหญ่ครับพี่ ช่องผมก็ช่องเล็ก <laughs> กำลังลงอุปกรณ์นะครับ
อาจารย์จับมือกันพี่ เอาลงเลย
แล้วก็อีกจอครับ จะพาไปดูอีกจอหนึ่ง อันนี้กำลังลง คลาสซาว สี่โมง อุปกรณ์นะครับกำลังลงอุปกรณ์ คลาสซาว อันนี้เป็นงานขาวดำนะครับเขาบอกว่าเป็น คนในทีมงานของโชคสกุลพิกเจอร์เนี่ยแหละครับ อยู่วัดดอนคาครับ นี่บริเวณ ลานวัดดอนคาครับนี่ก็กำลังลงอุปกรณ์ครับลงกำลังลงตู้ แล้วก็เป็นลง จอ นี่ลงตู้ก่อน อันนี้กำลังลงอุปกรณ์นะครับของ โชคสกุลพิคเจอร์ครับงานขาวดำ ครับ ลงอุปกรณ์ วันนี้มีสองจอนะครับเป็นงานช่วย งานช่วย กำลังลงอุปกรณ์ โชคสกุลพิคเจอร์ระบบเสียง คลาสซาวครับ Sound System by Class Sound ข้างละ สิบสองดอกครับดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ ต่อไปครับ คอนข้างละ หก หกปากนะครับ อันนี้กำลังติดตั้ง กำลังติดตั้ง กำลังติดตั้งอุปกรณ์ครับลงตู้ลงจอ เดี๋ยวพาไปดูตู้ใกล้ๆ <laughs> พาไปดูดอกลำโพงใกล้ๆครับ นี่ ตู้ละสองใบนะครับเอ้ยตู้ละสองดอก ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้ว นี่โครงจอจะเป็นแบบนั่งร้าน แบบโครงเหล็ก อืมก็เป็น เดี๋ยวนี้ก็จะเป็น โครงทัดนะครับ แต่ถ้าลมแรงๆโครงทัดก็เอาไม่อยู่ครับ กำลังลงอุปกรณ์ครับ กำลังลงอุปกรณ์ มาดู power amp อีกรอบหนึ่ง นะครับ คลาสซาวทั้งชุดเลย
เนี่ยเล็งแค่ตรงเนี้ย
คลาสซาว รุ่น
ลงว่า
ซี เอส สี่แปดศูนย์ศูนย์ พี เอ ครับ
ได้ได้
หกแท่น นะครับ ข้างละสามแท่น
ตามให้เก่งให้หน่อยนะ ลงหน่อยลงหน่อย
นี่เป็นเครื่องปรุง อันนี้ลงเสร็จไปแล้วหนึ่งข้าง เหลืออีกหนึ่งข้าง ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น ไปชมอีกรอบ อันนี้ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้า พ่อค้าแม่ขาย พ่อค้าแม่ค้านั่นแหละ <laughs> นะครับ ทางแผงรอละ อันนี้ก็อยู่ที่วัดดอนคาครับ อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี บรรดาพ่อค้าแม่ค้า ก็มาจับจองสถานที่ อ๋อพ่อค้าแม่ค้าเยอะเหมือนกันครับ ส่วนทีมงาน ชัชวาลซาวครับใกล้เสร็จแล้ว ลงอุปกรณ์ แค่สามคนครับ นี่ฮะแค่สามคนครับนี่ ออกไปงานไหนก็สามคน สำหรับชุดนี้นะครับ ระบบเสียง ฝั่งนี้ก็จะเป็น
ของชัชวาลซาวนะครับ
ชัชวาน <laughs> ชัชวาลซาวนะครับขออภัย <laughs> ชัชวาลซาว นะครับ ก็ลง ข้างละสิบสองใบเหมือนกันครับ เป็นตู้ละใบนะครับไม่เหมือนกับของโชคสกุลพิคเจอร์ครับโชคสกุลพิคเจอร์จะเป็นตู้ละสองใบ ใบละยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ ของ Standard Audio ครับ ส่วน Power Amp ครับ จะเป็นของ ดับเบิลยู เอ็ม ระบบเสียง ดับเบิลยู เอ็ม นี่ครับ ดับเบิลยู เอ็ม ทั้งแท่นเลยครับนี่ฮะ อันนี้ Preamp นะครับ Equalizer พี เอ็กซ์ แปด ที ครับ พี เอ็กซ์ แปด เอช แล้วก็ พี เอ็กซ์ แปด บี ครับ อันนี้ก็ ลงอุปกรณ์จะเสร็จแล้วครับ รอขึ้นจอครับของชัชวาลซาว ทีมงานนี้ก็บอกว่าแค่สามคนเท่านั้นครับลงอุปกรณ์ทั้งหมดนี้ครับ มาลงช่วงตอนบ่าย บ่ายโมงครับประมาณบ่ายโมงน้อง ถามประมาณบ่ายโมง อุปกรณ์ลงเสร็จหมดละ รอขึ้นจอ นะครับ แล้วก็รอตัวแท่นฉาย มาตั้งอันนี้ เดินสายไฟเดินสายลำโพงหมดเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ รอ รออย่างเดียวก็คือรอไฟเข้านะครับ รอจำไฟ นี่เป็นรางไฟของ ของทีมงานของชัชวาลซาวนะครับ ต่อไว้ละ นี่ต่อให้หมดแล้วครับ ต่อให้หมดเรียบร้อยแล้ว คล่องมากครับน้อง <laughs> ชัชวาลซาวเป็น ตู้ละใบนะครับ ของ Standard Audio ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ Standard Audio ยี่สิบเอ็ด นิ้ว วอย หก นิ้วนะครับน้องเขาบอกมางี้ ตั้งแถวนอนตู้ละ สามใบนะครับแล้วก็ ตั้งขึ้น ตู้ละ ข้างละสี่ ทั้งหมดสี่ชั้นครับ สี่สามสิบสอง เป๊ะๆนี่เป็นลำโพงฮอนครับ ลำโพงฮอนสายโหด เขาว่างั้นนะฮะ อันนี้เป็นกล่องเสียงแหลมครับ มีทั้งหมดสี่ สี่แท่นครับข้างละสี่แท่นฮอนข้างละแปดปาก นะฮะ นี่ครับ ข้างละแปด รอสักครู่ครับรอสักครู่ทีมงานกำลัง กำลังนะครับติดตั้งอุปกรณ์นะครับ เป็นงานขาวดำครับวันนี้งานขาวดำงานช่วย งานชอครับไม่ใช่ชนนะครับแต่ช่วย งานชองานช่วย แผงวงจรไฟ
อืมครับ
ไม่โตยิ่งมัน
เมเกอร์
ไม่เกยมันมีที่บุญ
ฮะ เฟสเดียว
ไปเฟสเดียว ทักทายกันจึงท่ายแล้วถ้ามึงท่ายมาแล้วมึงไม่รู้จะร้องเพลงอะไรแล้ว
ไอ้เมื่อมันน่ะกูไม่เชื่อวันเนี้ย <laughs> เส้น ดำแดง
เป็นอะไรเป็นดิน
ดำเป็นดิน
ทำเป็นดิน
ชัชวาลซาวนะครับ
สองเสียง
ไหน
เนี่ย
ต่ออุปกรณ์
ตายมาเนี่ย
เอาเส้นไหนก็ได้
วันนี้ให้ชมตั้งแต่การติดตั้ง
ไม่ใช่ไอ้นั่นที่มึง
อุปกรณ์เลยครับ
นั่นน่ะมึงรวมกันเลยสี่เส้นนะไปเส้นหนึ่ง
มาทันตอนขึ้นตู้เสร็จแล้วของของชัชวาลนะครับ
เออ
กำลังจะต่อ ต่อไฟ พี่มีเบอร์โทรหน่วยไหมครับพี่
ครับ
เบอร์โทรเบอร์โทรติดต่อ
อ่าศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ห้าหก
ศูนย์ห้าหก
สองเก้าหกสี่ครับ
สองเก้าหกสี่นะครับนี่ฮะ ติดต่อ รับทุกงานครับไกลๆไปหมด ชุดนี้ชุดเท่าไหร่ครับพี่
อ่ายี่สี่ สิบหก
ครับ
อ่าฮอนอ่าแหลมแปดกล่องครับ
แผงแปดกล่องนะครับ
ครับ
รับงานอยู่
อ่า
คืนละ
แล้วแต่ครับแล้วแต่หนัง
แล้วแต่หนังไงพี่ถ้า standard เลยพี่
อ่าดอกอะนะ
ไม่ไม่อ่าราคาครับ
ราคาตามบ้านเราก็ห้าหกพัน
ห้า ห้าหกพัน
ครับ
อ๋อ
ศิลปิน
ทุกหน่วยของสุพรรณเนาะส่วนมากห้าพันหกพัน
ส่วน
นะครับ
เซ็ตยี่สี่เนี่ย
ครับ
ถ้าไกลหน่อยก็บวกค่าน้ำมันด้วย
ครับอืม ถ้าเซ็ตใหญ่กว่านี้ครับ
ใจก็หมื่นห้า
หมื่นห้า
สี่สิบแปดดอก
อืม
อันนี้สิบสี่สิบแปดดอก
สี่สิบแปดดอก
ครับ
หมื่นห้านะฮะเนี่ยท่านใดสนใจก็อย่าลืมครับเบอร์โทรที่ให้ไว้ ตะกี้ครับ ไกลๆไปหมด สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทีมงานชัชวาลซาวด์ทีมงานโชคสกุลพิคเจอร์ มิตรรักหนังกลางแปลงทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ